เริ่มแรกเลยที่มีอาการก็คือใต้ฝ่าเท้าเนี่ยมันมีอาการปวดจนแบบว่าเดินไม่ได้ต้องเดินเขย่ง ปลายเท้าอะค่ะ แล้วเวลาเดินเนี่ยมันปวดขึ้นมาถึงน่อง ขึ้นมาถึงสะโพกนะคะแล้วก็เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวบ่อยมากเหมือนน้ำหนักตัวมัน กดทับอะค่ะแล้วก็ ต้องไปนวดจะมีร้านหมอนวดประจำอาทิตย์หนึ่งต้องไปนวดประมาณ 2-3 ครั้งอะครั้งหนึ่งก็นวดครั้งนึงก็เสียค่าใช้จ่ายประมาณ500 บาทเงี้ยแต่ก็ต้องนวดเพราะว่า มันเริ่มตึงไปหมดแล้วเหมือนเส้นมันก็ตึงไปหมดอะค่ะแล้วล่าสุดเนี่ยที่เป็นหนักเลยก็คือ ตอนนั้นนั่งรถไปต่างจังหวัดนะคะแล้วก็มันก็ปวดสะโพกจุดเดิมเลยปวดที่สะโพกร้าวลงขา แล้วก็ ขึ้นมาถึงหน้าอกเลยแล้วก็เสียดเข้าไปในหัวใจแล้วก็คราวนี้ขึ้นมาถึงคอนะขึ้นคอแล้วก็ปวดหัวอยู่2 วันนะรู้เลยว่า ต้องมีเส้นอะไรอยู่ที่หัวเนี่ยมันปวดเป็นแนวดิ่งขึ้นไปเลย ปวดจนขยับนอนเนี่ยขยับตัวไม่ได้เลยนะคะ แล้วมันปวดมากก็เลยไปนวด พอไปนวดนะกลับมาเหมือนมันเกิดการอักเสบขึ้นนะคะคราวนี้มันปวดจนขยับคอไม่ได้ก็เลยทาน Royaloil นะคะ ทานตอนแรกทานตอนกลางคืนก่อนนอน1 เม็ดนะคะทานไปเช้าตื่นมาก็เริ่มเบาตัวนะคะแต่อาการปวดเนี่ยตอนนั้นก็ยังเม็ดแรกนี่ยังไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะแต่พอวันที่2มาทานตอนเช้าอีกแล้วก็ตอนกลางคืนก่อนนอนอีก1 เม็ด ตื่นเช้ามาความปวดมันลดลงเลยลดลงเยอะมากถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ในวันที่2เนี่ยก็ประมาณ 50% เลยนะอาการปวดนะคะแล้วก็พอวันที่3เนี่ยทานอีกก็คือตอนเช้าตื่นมาทานตอนท้องว่างอีก1 เม็ดแล้วก็ก่อนนอน1 เม็ด ตื่นเช้ามาวันที่4อะค่ะอาการปวดแบบลดลงจนเหยียบพื้นได้เต็มเท้าอะค่ะปกติมันจะแบบเหมือนเขย่งเท้านะคะแล้วอาการปวดก็ลดลงประมาณ 80% เลย จากที่ปวดหัวก็ไม่มีอาการปวดหัวนะคะเสียดหน้าอกไม่มี ค่ะอาการก็เริ่มดีขึ้นจนวันที่4เนี่ยค่ะเดินได้เต็มเท้าขึ้นแล้วอาการปวดอ่ะมันแทบจะไม่มีเลย ค่ะจากการที่ทาน Royaloil กระปุกเดียวเลยค่ะในกระปุกหนึ่งมันมี31 เม็ดนะคะเขาก็ให้ทานวันละ1 เม็ดก่อนนอนก็คือทานยาวมาตลอดระยะเวลา1 เดือนเนี้ยค่ะก็อาการก็ดีขึ้นเหมือนร่างกายมันเบาด้วยค่ะ คือใครที่มีอาการเหมือนนงนะคะก็คือให้ลองทานเลยนะคะเพราะว่า ปกติก็ทานมาหลายตัวนะตามท้องตลาดอะค่ะแต่ว่ามันไม่ตรงโรคแต่ตัวนี้เนี่ยค่ะ Royaloil อะมันทานแล้วมันเห็นผลจริงๆค่ะก็อยากให้คนที่มีอาการเหมือนกันนะคะได้หายนะคะเพราะมันเป็นโรคที่ทรมานมากนะคะ